Aqua Booster เผยผิวอิ่มฟู ฉ่ำน้ำ เติมและล็อกความชุ่มชื่น พร้อมสร้างประกันผิวให้ผิวแข็งแรง ริ้วรอยดูจางลง ผิวกระชับ ยืดหยุ่น เรียบเนียน ดูอ่อนกว่าวัย ด้วยสารสกัดหลักอันทรงพลังจากแพลงก์ตอนทะเล อาร์เทเมีย ซาลีนา นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ผสมผสานเข้ากับสาหร่ายแดง แถบสแกนดิเนเวียยุโรปเหนือ ช่วยเติมเต็มและกักเก็บความชุ่มชื่น ให้แก่ผิวได้อย่างยาวนาน ช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนในผิว ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น และลดการเกิดริ้วรอย ช่วยซ่อมแซมใต้ชั้นผิว ในส่วนที่เกิดการอักเสบที่เกิดขึ้นกับผิว เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแห้ง ลอกขุย ขาดน้ำ ขาดความชุ่มชื่น ผู้ที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส สีผิวไม่สม่ำเสมอมีจุดด่างดำ สาเหตุหลักของการบ่งบอกถึงอายุผิวแก่ก่อนวัย Aqua Booster